ท่านนายก สมาคมฮากา นครสวรรค์ ท่านนายกสมาคม ฮากาอุตรดิตถ์ ท่านนายกสมาคมสุโขทัย ท่านนายกสมาคมเชียงใหม่ ดิฉันรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการ ของฮากาและเพื่อนสมาชิก ได้มาดำรงตำแหน่ง ประธานสตรีฮากาฮากา สมัยที่สิบแปด ดิฉัน ดิฉัน
กรรมการสมาคมฮากาสมัยที่ ยี่สิบหก และคณะกรรมการชมรมสตรีฮากาสมัยที่ สิบแปด ในวันนี้ ขอให้การรวมพลังในครั้งนี้เป็นรากฐานแห่งความสามัคคี สืบสานอัตลักษณ์ วัฒนธรรม และความเข้มแข็งของชาวฮากาให้ยั่งยืนสืบไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
พันธ์ ดร.อุดมชัยชนะพานิช นายกสมาคมฮากาแห่งประเทศไทย นายกสมาคมฮากานครสวรรค์ นายกสมาคมฮากาเชียงใหม่ นายกสมาคมฮากาอุตรดิตถ์ นายกสมาคมฮากาสุโขทัย และนายกสมาคมฮากา สวรรคโลก ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาจากพัฒนาสมาคมฮากาและชมรมสตรีฮากาของจังหวัดพิษณุโลกให้เจริญก้าวหน้าเป็นพลังส่วนหนึ่งของสังคมและประเทศชาติ